สวัสดีจ้า พี่น้องเห็นบ่ ป้าไปดูหวดที่ร้านไทยเนาะจ้ะเนาะเอาไว้นึ่งข้าวเหนียว มึงแหน่เป็นตาฮักตาฮักบ่ เหลืออยู่สองอันพี่น้องเออ เดี๋ยวป้าสิไปเอาคือสิบ่แพงดอกเราขายบ่แพงดอกป้าน่ะ เออเห็นบ่ งามๆเนาะจ้ะมีอยู่สองอัน แล้วก็ตามมาด้วยนี่เลยถ้วยไทยพี่น้องจ๋า ผู้ใดสิเปิดร้านอาหารหรือว่าอยากเอามาใส่ในบ้านเนาะจ้ะของไทยๆอยาก <coughs> ให้มีบรรยากาศแบบไทยๆ ก็ซื้อของไปไว้ในเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวป้าว่า <laughs> ถ้วย ถ้วยชามมีสารพัดเลยจ้าสวยงามนะจ๊ะเนาะ อืมไปเรื่อยๆนี่ป้าพ่ออย่างนี้ ผสมพี่น้องผสมเนาะอืม แน่ล่ะมีอยู่หกตัวมั้งนี่ผสม ปลาส้มมีอยู่หกตัวอืม ฝากเข้าไว้ก่อนป้าบ่ได้เอารถไปอืม เห็นไหมเขียนชื่อไว้ด้วยนะเพิ่นว่าเขียนชื่อไว้เพราะว่าเหลือถุงเดียวพี่น้องเดี๋ยวคนสิมาเอา อืม เขียนชื่อไว้เนาะจ้ะเนาะ มาเฮ็ด ปลาส้มเห็นเพิ่น เฮ็ดกันโอ้ยนึกหิวอืม เห็นบ่ เหลืออยู่ถุงเดียวเพิ่นว่าเออบอกเพิ่นเก็บเอาไว้เนาะจ้ะเนาะ อืม นั่น ไวตามิลบอกคืออีหยังสมัยตะกี้เนาะจ้ะเนาะเออ มันก็มีขายน้ำเต้าหู้ละจ้ะอ่า มีทุกอย่างกระทงกะทิอ่า เครื่องเทศของอินเดียหรือว่าของไทยเฮา อืม ปัตตานีมา เข้าโหวตแสงเทียนละบัดนี้ <laughs> เหมือนเดิม เพื่อนเพื่อนพอกันเฮ็ดงานหนักแล้วก็ไปได้บักฮุงคนละลูก เออ <laughs> หยอกล้อกันไปตามประสาเนาะจ้ะเนาะ อยู่ต่างแดนอยู่ไสก็มาพบพ้อกันให้ความอบอุ่นยิ้มแย้มแจ่มใส นี่บักนาวพี่น้องปาดเบิ่งลูกบักนาว บักนาวนี่ป้าบ่ฮู้ว่ามาจากพวกประเทศแขกบ่นะป้าบ่ฮู้ เออนั่นน่ะ สามลูกเพิ่นขายออยหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ เออสามลูกหนึ่งออยเพิ่นว่าอืม อืมมาทางนี้มาเบิ่งเขาพี่น้องเขา อืม เขาหักเพิ่นว่าเขาหักก็บ่ค่อยมีคนอยากกินเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เอามาขาย ใส่ถุงไว้สองโลสามโลอ่าอันที่ป้าจับน่ะเป็นข้าวเหนียวจ้ะอ่า ข้าวเหนียว เห็นไหม เอามาหนึ่งสองกิโลพ่อเราเขียนไว้นะเออ นี่นี่ ฟักทองบักเออพี่น้องอันนี้ของไทยเด้พี่น้องอ่าเพิ่นเอามาฝากขายเพิ่นปลูกพี่น้องเออนี่ก็แฟง ฟักแฟง คนไทยเพิ่นปลูกมันก็เลยเอามาฝากขาย นี่อันนี้อีหยังนี่โอ้ยปลาสลิดพี่น้องนี่ปลาสลิดเนาะจ้ะเนาะ อืม ปลาสลิดนี่ปลากายโอ้ยปลาสิไปเอาปลากาย มาทำทอดมันปลากายหรือว่าสิแกงก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่ลูกชิ้นนี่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  สิไปเอาหอยเชอรี่นี่ หอยเชอรี่เนาะจ้ะเนาะเอามา ก่อยมาลาบ ป้าว่าใส่ส้มตำก็ได้ โอ้ยฝากไว้ซะก่อน มีหอดอีหยังนะใส่ตันอีหยังเพิ่นว่า ขาดหยังเหลือหยังก็บอกกันได้จ้ะเออ นี่ก็มาอีกแล้วนี่ โรแมนติกเห็นบ่ อืมขนมปังเพิ่นเพิ่น <laughs> ขนมปัง